เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมฮะ CAT ORDER วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive อีกเช่นเคยฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูดีกว่าฮะว่ากิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาต่อถัดไปจาก Clan Battle นี้เป็นกิจกรรมอะไรนะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้สนุกยังไงหรือว่าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามารับชมกันยังไงวันนี้ไปรับชมกันดีกว่าฮะว่ากิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน Princess Connect Re: Dive นั้นเป็นกิจกรรมอะไรนะฮะไปก็ท่านผู้ชมอาจจะทราบแล้วนะฮะบางท่านอาจจะทราบเนาะที่เล่นเกมนี้อยู่นะฮะยังไงก็ดูตรงนี้ได้ฮะกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะมาเป็น Trick or Pudding ครับผมสัญญาฮาโลวีนปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมอยู่มุมบนเลยฮะนี่มุมบนขวามือเรานั่นเองฮะต่อจาก Clan Battle นะฮะนี่เลยนะฮะ Trick or Party ฮะพุดดิ้งเนาะสัญญาฮาโลวีนปาร์ตี้นะฮะพบกัน 12 มีนาคมนี้เรื่องของมีอยู่ว่านะฮะในคืนฮาโลวีนชิโนบุฮะรู้สึกถึงพลังวิญญาณนะฮะแรงกล้าในเมืองจึงออกไปสำรวจพร้อมกับมิยาโกะฮะค่ำคืนที่น่าขนลุกนะฮะจึงเริ่มต้นขึ้นโอ้โหผมเห็น skin ชิโนบุแล้วผมอยากได้มากเลยอะเห็น skin หัวกะโหลกไฟอย่างเท่เลยฮะต่อมานะคือน้องพุดดิ้งเนี่ย น่ารักมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันบ้างดีกว่าฮะกิจกรรมนี้ทำไงถึงจะเล่นได้นะฮะโอเคดูที่ประกาศฮะบอกว่า ประกาศจากทีมงาน Princess Connect Re: Dive นะฮะในวันที่ 12 มีนาคม 2021 นะฮะเวลาเที่ยงจะมีเนื้อเรื่องกิจกรรมฮะ Trick or Pudding สัญญาฮาโลวีนปาร์ตี้นะครับผมเนื้อเรื่องกิจกรรมฮะ Trick or Pudding สัญญาฮาโลวีนปาร์ตี้เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมายในการรองรับรางวัลสุดหรูนะฮะจาก Clear Quest กิจกรรมและชนะ Monster Boss นะฮะในขณะที่คุณดำเนินการผ่าน quest กิจกรรมคุณจะเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องกิจกรรมนะฮะหมายเหตุ 1 ในการเข้าร่วม quest กิจกรรมคุณต้องเคลียร์ quest หลัก 2-12 normal นะฮะ 2 วันและเวลาเริ่มกิจกรรมอาจมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า 3 พวกเราหวังว่า Princess Connect Re: Dive จะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็มีประมาณนี้ในข้อมูลกิจกรรมนะฮะผมว่า วิเคราะห์แล้วกิจกรรมนี้ผมน่าจะเสียตังค์อีกอะดูๆแล้วกิจกรรมนี้จะมาเหมือนกับคล้ายๆกับกิจกรรมนี้เลยนะฮะกิจกรรมของนี่เปโกรินซัมเมอร์แน่นอนเลยคล้ายๆฮะจะมาเป็นชุด skin อย่างนี้ นะฮะมาเป็นตัวละครใหม่นะแต่สำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟนอกแล้วทราบอยู่แล้วนะฮะคอมเมนต์บอกผมทีว่า น้องพุดดิ้งเนี่ยน้องพุดดิ้ง ตัวหลักกับน้องพุดดิ้งกิจกรรมเนี่ยอันไหนเดียวกันฮะ คือผมก็รู้นะว่า skin สวยนะผมก็อยากเก็บไว้อยู่แต่ ถ้าเกิดว่าหมดกิจกรรมนี้แล้วอ่ะมันจะมีตัวละครที่จะเข้ามาอีกไหมนะฮะคือตัวละคร3ดาวที่แบบโผล่มาแบบ จ๋าๆเลยเงี้ยแบบโหดอย่างเงี้ยเป็นแท้งหรือว่า assassin ที่มันโหดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเปิดกาชากิจกรรมนี้หมดไปเนี่ยมันก็คงจะเพชรคงจะไม่เหลือนะผมว่านะโอเค เดี๋ยวเราไปรับชม ดูวิดีโอกันบ้างดีกว่านะฮะไปเรารับชมอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ ไหนดูซิเป็นไงบ้าง พุดดิ้งฮะมิยาโกะเนาะฮาโลวีนฮาโลวีนนะฮะไปเอาพุดดิ้งมาเยอะๆล่ะ ไงต่อ ชิโนบุสวยมาก
宮子さん、
คุณมิยาโกะ
少しよろしいですか？
ขอเวลาสักนิดหน่อยได้ไหมคะ ชิโนบุล่ะ มาได้เวลาพอดีละ ถ้าแม่พุดดิ้งจะแกล้งนะ ใจเย็น
そう言うと思いました。
คิดแล้วเชียวว่าต้องพูดแบบนั้นนะคะ พุดดิ้งค่ะ
どうぞ、プリ。
แย่ละ พุดดิ้งล่ะ
それでですね、宮子さん。
แล้วก็นะคุณมิยาโกะ
実はこれから
ที่จริงฉันคิดว่าจากนี้ไปตรวจสอบอะไรสักหน่อย
調査に向かおうと思っていまして。
ตรวจสอบ ชิโนบุขยันทำงานจัง ไปดีมาดีล่ะ นะ มีการอวยพรด้วย
そうではなくてですね。その調査に
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ฉันอยากให้คุณมิยาโกะไปร่วมตรวจสอบด้วยกันค่ะ
宮子さんに同伴していただ
เอ๊ะ ขี้เกียจอะจากนี้มิยาโกะจะเข้าร่วมฮาโลวีนในเมืองนี้แหละ
そうですか。
งั้นเหรอคะ
それは残念です。
น่าเสียดายจังนะคะ ถ้ามาช่วยฉันแล้วก็
もし手伝っていただけたなら、
จะเชิญฮาโลวีนปาร์ตี้แสนสนุกด้วยกันแท้ๆเชียว
とっても楽しいハロウィンパーティーに
แต่ชิโนบุ skin เท่มากอะ
ご招待しようと思ってるのです。
โอ้อยากได้เลยอะโดยเฉพาะหัวกะโหลกของพ่อของนางเนี่ย สวยจริงฮะ ฮาโลวีนปาร์ตี้เหรอ งั้นก็รีบบอกกันเลยสิ ช่วยไม่ได้ ไปช่วยก็ได้แล้วกัน นะฮะ
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ ชิโนบุบอกนะฮะ
では、行きましょうか。
ขอบคุณค่ะถ้างั้นไปกันเลยไหม ตามที่ฉันทำนายในคืนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่าง
私の占いによる今夜は何か
ที่แปลกประหลาดมากเกิดขึ้นก็ได้
不思議なことが起こ
น่าสนใจกิจกรรมนี้ฮะ
次回、
ตอนต่อไป
トリックオアプリン、
Trick or Pudding สัญญาฮาโลวีนปาร์ตี้
約束のハロウィンパーティー。
หมดตังอีกแล้วฮะ กิจกรรมนี้ฮะ เนาะผมแล้วก็ลองมาวิเคราะห์กันดูฮะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ ที่ผมคิดว่ามันก็น่าจะ เป็นเหมือนกับ ของ กิจกรรมหน้าร้อนฮะ หน้าร้อนเนาะ ที่มันมีตัวละครที่ จะเล่นกิจกรรม quest แล้วได้กับ ตัวละครที่ ต้องเปิดกาชาถึงจะได้นะฮะ คงจะมีประมาณนี้ละผมคาดการไว้นะฮะ ยังไงก็รอดูกันดีกว่าฮะว่าวันที่ 13 เนาะ น่าจะใช่ 13 หรือ 12 นะ โอเค เป็นวันที่ 12 นะฮะ 12 มีนาคมนะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันว่ากิจกรรมนี้จะปังขนาดไหน หรือว่าเราจะเสียตังค์กับกิจกรรมนี้ขนาดไหน ยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ยังไงก็หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกหรือว่าได้ข้อมูลจากคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากฮะที่เข้ามารับชม ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วย Cat Order จะขอบคุณมากฮะที่เข้ามารับชมกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins.
Started carrying coffins.